อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ทักทายกับนักเรียนชั้นประถมปีที่ห้าทุกคนนะครับ ตามที่ครูได้ให้เอกสาร ให้นักเรียนได้ทบทวน เมื่อวาน นะครับ แล้วก็ในวันนี้ ครูก็จะได้มาทบทวน กับนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของรายละเอียด นะครับ วันเสาร์เป็นวันที่เราจะได้ ส่งข้อมูลให้กับนักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ โดยปกตินะครับแล้วก็ในวันศุกร์ก็เป็นวันเพิ่มในช่วงปลายเทอม เพื่อที่จะได้เตรียมการสอบ นะครับ ให้กับนักเรียนในเรื่องของวิชาอิสลามศึกษา สำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ เราก็อยู่ในช่วงของการ ศึกษาเรียนรู้ เรื่องการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องเชื่อมั่น ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระเจ้าของเราเพียงองค์เดียว และเราก็อยู่ในเรื่องของรุกนอีหม่านหกประการนะครับ ในเรื่องเราเชื่อในพระเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าของเราแล้ว นะครับ เราเชื่อในบรรดามาลาอิกะฮ์ของพระองค์ เชื่อในบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ เชื่อในบรรดารอซูลของพระองค์ เชื่อว่าวันอาคิเราะห์ นะครับมีจริงแล้วก็ต้องมีอย่างแน่นอน นะครับเชื่อในเรื่องของกอฎอกอดัร สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเป็นกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นการศรัทธาในคัมภีร์ของอัลลอฮ์ ก็เป็นรุกนหนึ่งจากรุกนอีหม่าน หกประการนะครับ เป็นเรื่องที่เราจะต้องเชื่อมั่นศรัทธาว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานคัมภีร์ให้กับบรรดารอซูล ทั้งหลาย เพื่อที่จะได้ เป็น ธรรมนูญ แห่งชีวิตของแต่ละยุคแต่ละสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของท่านรอซูลอะลัยฮิสสลามนะครับก่อนท่านนบีมุฮัมมัดนะครับ มุสลิมทุกคนจะต้องศรัทธาว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประทานคัมภีร์แก่บรรดามนุษยชาติ ผ่านรอซูลในแต่ละยุคแต่ละสมัย ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่มนุษย์ จะต้องนำมาปฏิบัติเป็นธรรมนูญสูงสุด ใครจะฝ่าฝืนไม่ได้ นะครับ เนื่องจากมนุษย์เกิดมาไม่ได้อยู่ตามลำพัง คนเดียวในโลกนี้ นะครับ นับตั้งแต่สมัยนบีอาดัม ซึ่งเป็นบุรุษคนแรกหรือเป็นมนุษย์คนแรก มนุษย์จะต้องอยู่ร่วมกันในสังคม นับตั้งแต่ระดับครอบครัว หมู่บ้าน อำเภอ ตำบล จังหวัด ประเทศ จนกระทั่งโลกนะครับ ดังนั้นการที่มนุษย์จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในสังคมทุกระดับได้ มนุษย์จำเป็นจะต้องมีระเบียบในการปฏิบัติและการอยู่ร่วมกัน ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประทานศาสนาแก่มนุษย์ เพื่อเป็นกฎระเบียบในการอยู่ร่วมกันนะครับ ศาสนาหรือคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์ต่างๆมากมาย คัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหลักคำสอนใหญ่ๆอยู่สองประการนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องเชื่อ ถึงแม้ว่าเราจะเกิดไม่ทันในยุคก่อนหน้าเรา ทุกยุคทุกสมัย มีคัมภีร์ มีธรรมนูญ มีศาสนาที่จะคุมจิตใจของทุกคนนะครับ โดยเป้าหมายคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับบรรดารอซูลในแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้น มีหลักคำสอนใหญ่ๆอยู่สองประการ อันได้แก่หนึ่งสอนถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับอัลลอฮ์ นั่นก็คือเป็นสื่อที่มนุษย์จะต้องปฏิบัติ วิถีชีวิตให้สอดคล้องกับคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงห่างไกลกับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีบัญญัติห้าม นั่นเขาเรียกว่าเป็นสื่อระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สอง สอนถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันนะครับ ถึงแม้ว่าการอยู่ในสังคมดังกล่าวที่ว่านี้นะครับ เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ เราอยู่รวมกันหลายคน ความสัมพันธ์การที่จะให้ความเคารพนับถือ ในการที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน การปฏิบัติตามหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เป็นเป้าสำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานคัมภีร์มาเพื่อเป็นทางนำอยู่สองประการ หนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับอัลลอฮ์ที่เป็นพระเจ้า สอง ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ที่อยู่ในโลกดุนยานี้ว่าเราจะอยู่กันอย่างไรถึงจะสงบสุข อยู่อย่างไรถึงจะมีความสุข และถ้าหากว่าเราอยู่ ไม่มีความสุขแล้วความทุกข์ก็จะมาแทนที่นั่นก็คือเป้าหลัก ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประทานคัมภีร์มาเพื่อเป็นทางนำให้กับ มนุษย์ ทั้งหลาย โดยคัมภีร์นั้นได้ผ่านรอซูลแต่ละยุคแต่ละสมัยตามลำดับนะครับ หลักคำสอนทั้งสองประการนี้ ถือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ส่งผลให้มนุษย์เกิดการปฏิบัติที่ดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งนบีและรอซูล ได้สั่งสอนให้ประชาคมมุสลิมเกิดความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุ่งมั่นปฏิบัติศาสนกิจต่างๆเพื่อเป็นการสร้างความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แต่การมีความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั้น มนุษย์ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน การละเมิดสิทธิของเพื่อนมนุษย์ ก็ถือว่า เป็นความ ไม่ถูกต้อง นะครับ ฉะนั้นมนุษย์กับมนุษย์ ก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เราจะลักขโมยจะ ทำลายทรัพย์สิน และทำลายชีวิตของคนอื่น ถือว่าเป็นการทำลายความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ ซึ่งเราจะต้องหลีกเลี่ยง เป็นข้อห้ามในทุกยุคทุกสมัยไม่ใช่เฉพาะสมัยนบีของเราเท่านั้นนะครับนี่ก็คือ หลัก สำคัญ เป้าสำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานคัมภีร์ให้กับ บรรดารอซูล เพื่อจะได้ มาทำความเข้าใจมาปกครองมนุษย์ในแต่ละยุคแต่ละสมัย ดังนั้นทุกประชาคมมุสลิมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จึงยึดมั่นในคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติและชี้นำไม่ให้หลงผิด นะครับถ้าเราเชื่อในคัมภีร์ เราก็จะไม่หลงผิดแต่ถ้าหากว่าเราไม่เชื่อในคัมภีร์ แน่นอนไม่มีทางเลือกเราต้องหลงผิดแน่นอน คัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานลงมาในแต่ละยุคจนถึงยุคสุดท้าย ซึ่งเป็นยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ล้วนแล้วแต่มีเป้าหมายมีประสงค์ ที่จะให้มนุษย์นั้นปฏิบัติดีต่อกัน เพื่อที่จะได้เป็นอิบาดะห์ สื่อถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะได้รับความดีจากพระองค์ในวันอาคิเราะห์นะครับ คัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทาน ให้กับบรรดารอซูลนั้นนักวิชาการได้ระบุไว้ว่ามีจำนวน หนึ่งร้อยสี่เล่มนะครับมีจำนวนหนึ่งร้อยสี่เล่ม เรามาดูซิครับว่ามันมีอะไรบ้างอ้าวนักเรียนดูนะครับดูตามไปด้วยในหน้าที่สิบห้านะครับ นักเรียนดูในหน้าที่สิบห้าเอกสารที่ครูส่งให้นะครับ คัมภีร์ หกสิบสุฮุฟ นะครับ อัลลอฮ์ทรงประทานให้แก่นบีอะไรครับ อ่านบีซีสอะลัยฮิสสลาม นะครับนบีซีสอะลัยฮิสสลาม คัมภีร์สามสิบสุฮุฟ อัลลอฮ์ทรงประทานให้กับนบีอะไรครับ โอเคนบีอิบรอฮีม รู้จักไหมครับนบีอิบรอฮีมอ่านบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม คัมภีร์สิบสุฮุฟ อัลลอฮ์ทรงประทานให้แก่นบีอะไรครับ อ๋อนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับ ต่อไป คัมภีร์อัตเตารอตอัตเตารอตว่าที่ครับ โอเค อัตเตารอต อัลลอฮ์ทรงประทานให้แก่นบีอะไรครับนบีมูซา นบีมูซารับคัมภีร์กี่ครั้งครับ สองครั้งนะครับ คัมภีร์สิบซุฮุฟกับคัมภีร์ อัตเตารอตนะนบีมูซารับคัมภีร์สองครั้งด้วยกันนะครับ ต่อไป คัมภีร์อัลอินจีลนักเรียนว่าที่ครับ อัลอินจีลอัลอินจีล ประทานให้แก่นบีอะไรครับนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนะครับ ต่อไป อัซซาบูร นะครับนักเรียนออกเสียงให้ชัดสิครับ อัซซาบูร อัซ ไซ อัซซาบูรอัซซาบูรอ่าฝึกเสียงออกไปด้วยจะได้ชัดอักษร ซาซีซูไซ อัซ อัซ นะ เอานักเรียนว่าดีครับ อัซซาบูร อัซซาบูร อัลลอฮ์ทรงประทานให้แก่นบีอะไรครับนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามอีกคัมภีร์หนึ่งสุดท้ายยุคของเรา คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คัมภีร์อะไรครับที่เราอ่านอยู่ประจำ ทุกวันต้องอ่าน อย่างน้อยวันละห้าเวลาฟาติฮะห์เราก็ต้องอ่านในละหมาดนะครับ คัมภีร์ที่อัลลอฮ์ประทานให้กับนบีมุฮัมมัดคือคัมภีร์ อัลกุรอานุลกะรีมถูกต้องครับอ่าทุกคนก็จะรู้จักอัลกุรอานุลกะรีมซึ่งเป็นคัมภีร์ที่เราอ่านประจำอยู่แล้วในยุคของเรานะครับเป็น คัมภีร์เล่มเดียวที่อัลลอฮ์ ได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในคัมภีร์นั้นนะครับ วิถีชีวิต ประวัติของท่านนบีประวัติของท่านรอซูล นะครับสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์สร้างมาในโลกนี้ก็จะอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานุลกะรีมนะครับถ้าเราศึกษาความหมายของกุรอานแล้ว เราก็จะมีความใจมีความเข้าใจแล้วก็รู้ ถึง ฮิกมะห์ ความลึกลับ ที่อัลลอฮ์ได้ประทานอัลกุรอานลงมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยุคสุดท้ายเพราะนบีมุฮัมมัดเป็น ศาสดายุคสุดท้ายเราเป็นอุมมะห์ยุคสุดท้ายนะครับแล้วก็วันกิยามะห์ก็จะเกิดแน่นอนในช่วงเวลาเวลาอีกไม่ไกลเราก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ในการที่จะสร้างสมความดีของเราเป็นเสบียงของเราสู่วันอาคิเราะห์ที่จะต้องไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนทุกคนทุกครอบครัวที่ได้ให้ความสำคัญกับลูกหลานของเรา ที่จะได้ศึกษาเรียนรู้ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ก็มีผู้ปกครองคอยดูแลเป็นครูอีกส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานเราะห์มะห์ บารอกะฮ์ริซกีตอฟิกฮิดายะห์กับทุกท่านทุกคนนะครับโดยทั่วกันนะครับหวังว่าเราท่านทั้งหลายนั้น จะได้รับพระเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและเราก็จะได้ รอดพ้นจาก บะลอหรือบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมานั่นก็คือเรื่อง โรคร้ายแห่งสังคมนะครับทุกโรคทุกคนก็ไม่ประสงค์ขอให้เราทุกคนได้ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์